สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะกยท.เริ่มโครงการชะลอการขายยางปี 68 มั่นใจสร้างเสถียรภาพราคายางค่ะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับกยท. Kick Off นะคะ โครงการชะลอการขายยาง ปีงบประมาณ 2568 หวังช่วยดูดซับปริมาณยางในตลาดสร้างเสถียรภาพ ราคายางพาราพร้อมส่งเสริม สภาพคล่องทางการเงินชาวสวนยางพารา ช่วงรอขายผลผลิต ย้ำเกษตรกรต้องอยู่ดีสินค้าเกษตรกรมูลค่าสูง ทรัพยากรยั่งยืนนั่นเองค่ะ ซึ่งนางนฤมลนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการเปิดเผยหลังเป็นประธานเปิดโครงการชะลอการขายยางในปีงบประมาณ 2568 ค่ะ ว่าโครงการการชะลอยางนี้นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ช่วยควบคุมปริมาณผลผลิตยางพาราที่เข้าสู่ตลาด ให้เหมาะกับการใช้ยางค่ะ เพื่อลดความผันผวนด้านราคาด้วยทำให้ราคายางพารามีเสถียรภาพ เป็นการช่วยเหลือและก็ส่งเสริมสภาพคล่องให้กับสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพารา ในระหว่างรอขายผลผลิตนั่นเองค่ะ ให้สามารถขายผลผลิตยางของตัวเองได้ในช่วงที่ราคาอยู่ในระดับที่เหมาะสมและพึงพอใจ ไม่จำเป็นต้องรีบจำหน่ายผลผลิตค่ะ เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพ ยกระดับรายได้และก็คุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยางได้ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เกษตรกรต้องอยู่ดี สินค้าเกษตร มูลค่าสูง ทรัพยากรเกษตร ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นนะคะการยกระดับศักยภาพของเกษตรกร สถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งการคิกออฟโครงการชะลอการขายยางประจำปี 68 นี้นะคะ เป็นการเผยแพร่กิจกรรมที่กยท.ได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม สร้างการรับรู้และก็ความเข้าใจให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง และสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ให้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการเพิ่มมากขึ้น การเกิดการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการมีส่วนร่วมในการจัดการผลผลิตยาง เพื่อสร้างเสถียรภาพด้านราคายางในระบบตลาดได้อย่างยั่งยืน ซึ่งทางด้านนายสุทัศน์นะคะ รักษาการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวว่ากยท.นะคะให้ความสำคัญกับการยกระดับชีวิต ความเป็นอยู่ของเกษตรกรชาวสวนยางให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ซึ่งการสร้างเสถียรภาพของราคายางเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่สามารถกำหนดรายได้ของผู้ประกอบอาชีพทำสวนยาง ดังนั้นนะคะ โครงการชะลอการขายยางที่กยท.ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่อง และมุ่งที่จะขยายผลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ จะเป็นการเสริมสภาพคล่องในทางการเงินนะคะ ให้กับเกษตรกร สถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ที่เข้าร่วมในโครงการโดยกยท.นะคะ จะมีการสนับสนุนสินเชื่อ เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนใช้ระหว่างรอการจำหน่ายผลผลิต 80% ของมูลค่ายางค่ะ ของมูลค่ายางที่สถาบันเกษตรกรรวบรวม และจัดเก็บโดยผลผลิตยางพาราที่กยท.รับเข้าโครงการจะถูกจัดเก็บในพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะ เพื่อยืดอายุและก็รักษาคุณภาพระหว่างรอจำหน่าย ช่วยให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างอำนาจการต่อรอง นำไปสู่ความมั่นคงทางรายได้ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะก็คือ เป็นเป้าหมายสำคัญที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการชะลอการขายยางก็คือ สามารถดูดซับปริมาณผลผลิตยางที่จะเข้าสู่ตลาด ระบบตลาดในช่วงที่มีผลผลิตมากเกินปริมาณความต้องการ ซึ่งก็เป็นการบริหารปริมาณผลผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สร้างเสถียรภาพราคายางตลอดจนผลักดันทิศทางราคายางให้ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ